ค่ำคืนหนึ่งณหมู่บ้านริมแม่น้ำโขง ดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือผืนน้ำ สะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ ชาวบ้านส่วนใหญ่เข้านอนกันหมดแล้ว เหลือเพียงหญิงสาวผู้หนึ่งนั่งอยู่ริมตลิ่ง แม่บัวคำสาววัยยี่สิบสี่ปี นั่งพนมมืออยู่ริมตลิ่ง หันไปมองพระธาตุที่ตั้งอยู่บนเนินเขา สายตาของนางทอดมองไปยังสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆอย่างสงบ นางได้กล่าวขึ้นมาว่า
ข้าแต่พญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ หากท่านยังคงปกปักรักษาแผ่นดินนี้อยู่ โปรดส่งสัญญาณให้ข้ารู้ว่าท่านมีอยู่จริงด้วยเถิด
ทันใดนั้นเอง สายลมแรงก็พัดผ่านมา ทำให้ต้นไม้ไหวเอ็น แม่บัวคำรู้สึกขนลุกวูบ ราวกับว่ามีสายตาบางคู่กำลังจ้องมองนางอยู่
แม่บัวคำเอ๋ย อีกไม่นานพายุใหญ่จะมาถล่มหมู่บ้านเจ้า เจ้าและชาวบ้านจงพากันหนีขึ้นที่สูง เราจะช่วยปกป้องเจ้า แต่เจ้าต้องบอกต่อทุกคนอย่าได้ละเลยคำเตือนนี้
แม่บัวคำพนมมือไหว้จรดหน้าผาก ด้วยความเคารพ นางรู้ทันทีว่า พญานาคต้องการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างแท้จริง เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บัวคำเดินเข้าไปในตลาดของหมู่บ้าน ซึ่งพบเจอชาวบ้านมากมาย และได้บอกกล่าวกับชาวบ้าน ชาวบ้านต่างมองหน้ากัน บ้างก็หัวเราะ บ้างก็กระซิบกระซาบ ว่าแม่บัวคำเพ้อเจ้อไปเสียแล้วชายชราคนหนึ่งกล่าวว่าทุกทุกปีผ่านมาเราก็อยู่กันได้ ไม่เคยเห็นมีน้ำท่วมมากมายอย่างที่เจ้าว่าเลย แม้จะมีบางคนเชื่อแม่บัวคำแต่ส่วนใหญ่กลับมองว่า นางพูดจาเหลวไหลนางรู้สึกสิ้นหวัง แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม นางได้พยายามที่จะบอกกับชาวบ้านอย่างที่เคยบอกมาสามวันผ่านไป เมฆดำทะมึนลอยปกคลุมชั่วฟ้าลมกันโชกแรง จนหลังคาบ้านบางหลังเริ่มหลุดออกมา สายน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มล้นเข้าท่วมในหมู่บ้านอย่างรุนแรงแม่บัวคำยืนร้องบอก น้ำกำลังขึ้นแล้ว ให้ชาวบ้านรีบพากันหนีน้ำให้อย่างรวดเร็ว คราวนี้ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว พวกเขารีบเก็บเข้าของแล้วพากันหนีไปขึ้นไปบนเขาสูง ส่วนพวกที่ยังลังเลไม่ทันได้ขยับตัวน้ำก็เริ่มทะลักเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันนั้นพญานาคก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเลื้อยไปขวางกระแสน้ำไว้ ร่างมหึมาของพญานาคเคลื่อนตัวเป็นวงกลมกลางแม่น้ำ ทำให้เกิดกระแสน้ำหมุนย้อนกลับพัดพาน้ำบางส่วนออกไปจากหมู่บ้าน รุ่งเช้า หมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของชาวบ้านกลับเงียบสงัด บ้านหลายหลังถูกน้ำพัดหายไป เหลือเพียงเศษไม้ก็จะกระจาย แต่ผู้ที่เชื่อคำเตือนของแม่บัวคำและหนีขึ้นเขาต่างปลอดภัย ชาวบ้านที่รอดชีวิต ต่างพากันมากราบไหว้พญานาคที่ริมแม่น้ำโขง พวกเขาสร้างศาลเล็กๆ เพื่อเป็นอนุสรณ์และให้คำมั่นว่าพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าขอศรัทธาและเชื่อมั่นในท่านตลอดไป ตั้งแต่นั้นต้นมา ทุกปีในคืนวันออกพรรษา ชาวบ้านจะจัดงานบูชาพญานาค จุดประทีปและลอยกระทง เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้พิทักษ์แห่งลุ่มแม่น้ำโขง และทุกครั้งที่มีแสงเรืองรองรอยขึ้นจากพื้นน้ำ ผู้คนก็เชื่อว่านั่นคือพญานาคที่ยังคงดูแลลูกหลานของพวกเขาตลอดไป